ฮัลโหล ทำอะไร อยู่ไหนครับตอนนี้
กำลังจะกลับบ้านครับ
สวัสดีครับ จบคลิป
สวัสดีครับ จบคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
<laughs> นะ ไปยัง ไปข้างในยัง
ไม่ ผมจะรอข้างนอก ข้างนอกดีกว่า
เรามาทำไมครับ เรามาทำไมครับ
มานอนข้างนอกครับ
มานอนตรงไหนครับ
นอนตรงนี้ครับ
โอ้โห
นอนแบบนี้นะครับ
อ่ะ นอน นอน
แล้วก็เที่ยงคืนก็ทำแบบนี้
อะไรนะ
ตอนเที่ยงคืนก็ทำแบบนี้
โอ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เมืองทองธานีนะคะ เรามางานมอเตอร์โชว์กับเพื่อนนะคะ และนี่ก็คือเพื่อนของเรา เพื่อนติ้นของเรากำลังจะขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ไปไหนกัน เรามาดูกันดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าแม่เหมียวจะขอซ้อนท้ายเพื่อนเราดี
พี่คะ พี่คะ ไปด้วยได้ไหมคะ สกอยอยากไปด้วยค่ะ พี่ หนูมีตังค์นะพี่ พี่ไปด้วย ขอซ้อนท้าย กระโปรงหนูสั้นนะพี่ ไปด้วยหน่อย
ไม่
หนูไม่สวยพอเหรอพี่ พี่ไม่ต้องเขิน พูดความจริงพี่
ไม่
ให้หนูไปด้วยนะ หนูจ้างก็ได้
ถ้าเกินไม่เล่น
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยในเสียงที่อื้ออึงนะคะ เพราะว่าเราเตรียมไมค์ไปสำหรับงานที่มีสถานที่กว้างๆ แล้วก็มีเครื่องเสียงเยอะๆนะคะ แต่ปรากฏว่าไมค์เราเสียนะคะ เราก็เลยต้องแก้สถานการณ์ โดยการอัดแบบเรียวๆไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชานิวครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160
ขอเบอร์โทรพี่ได้ไหมครับ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
โทรเล่นครับ
โทรเล่น <laughs> ตายแล้ว ต้องโทรเล่นเหรอ เอา ID ไลน์ได้ไหม
ได้ครับ
ได้เหรอ
พี่รักผมไหมครับ
เอาพี่รัก เราเพิ่งรู้จักกันจะรักกันได้ยังไง
หน่อยได้นะครับ
โอเค เอารักนิดนึง
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เราเป็นผู้หญิงลูก เล่นตัวนิดนึง
คนหญิงไทยต้องใจง่ายนิดนึง
เอาเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีผัว ทุกวันนี้ก็ไม่มีผัวเลย
What? โสดใช่ไหมคะ
โสดค่ะ
แม็กว่าไง
ไม่รู้ ว่าอะไรก็ไม่รู้
พี่ก็สวยใช่ไหมล่ะ
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่
ไลฟ์แต่เด็กนะเนี่ย
สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปาล์มครับ ชื่อปาล์ม
พี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูง180ครับ
ผมขอเบอร์โทรพี่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวสิลูก เราเป็นสาวเป็นนาง เราจะให้เบอร์โทรเขาง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้สิลูก
เบอร์โทรติดต่องานครับ
เอาเหรอ
ขอเบอร์ส่วนตัวได้ไหมครับ
ได้
อีกแล้ว
ขอบคุณครับ
ลูกสาวแม่ โอเค ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ น่าจะแม่ขอขับได้ไหมลองขับครั้งหนึ่งได้ไหม
วันนี้เปิดที่ไม่ว่างไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแคทค่ะ
ผมขอเบอร์โทรพี่ได้ไหมครับ
ฮะ ขอเบอร์โทรแล้วหนึ่ง
พี่ดูสวยมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเบอร์โทรส่วนตัวได้ไหมครับ
อันนี้ถ่ายรายการหรือเปล่าคะ
ถ่ายยูทูบครับ
ถ่าย YouTube ช่องไหนคะเนี่ย
สองหรั่งครับ
สองหรั่ง
ไปบอกเขาหมดเลยลูก ไปบอกเขาหมดเลยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปติดตาม เดี๋ยวไปติดตาม เอา IG ไปได้ไหม
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีครับ เฮ้ย อีกคนสุดท้าย
ไปเลย
สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้องค่ะ
พี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูง163
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ขอเบอร์โทรส่วนตัวพี่ได้ไหมครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เราจะจีบสาวเราไม่เรียกผู้หญิงว่าพี่ลูก ฮ่า
เรียกอะไรล่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเลย โอเค one more time.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้องค่ะ
สูงเท่าไหร่ครับ
พี่สูง163
ขอเบอร์โทรส่วนตัวพี่ได้ไหมครับ
ได้ เอาไปทำอะไร
เดี๋ยวลูกทำไมให้ง่ายจังเลย เราต้องรักนวลสงวนตัวป่ะหรือว่า
โอเคค่ะ ได้
ได้ใช่ไหมโอเค ขอบคุณนะคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
พี่สูงเท่าไหร่ครับ
168 ค่ะ
ขอเบอร์โทรส่วนตัวได้ไหมครับ
ขอเบอร์โทรส่วนตัวได้ไหมครับ อยู่ที่พิธีกร เอาไปทำอะไรครับ
ไปโทรครับ
ไปโทร พอดีไม่มีมือถืออะค่ะ แต่ก็ต้องซื้อให้แล้วแหละ
พี่รักผมไหมครับ
โอ้
ต่อให้ข้างหลังไม่ต่อเลยอ่ะ
ถามคำถามก่อนครับ
ถามคำถามก่อนครับแลกกับอะไรครับการตอบคำถาม
พี่รักผมไหมครับ
รักลอลิงหรือรอเรือคะลอลิงได้ค่ะ ขอรักหน่อยพี่โอ้ยสร้อยเอาขอรักสร้อยหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เออ ได้ด้วยอ่ะพูดแล้วนะพูดแล้วนะ น้องไม่ตอบไม่ถูกเลย
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อออนค่ะ
สูงเท่าไหร่ครับ
173ค่ะ
ขอเบอร์โทรส่วนตัวพี่ด้วยได้ไหมครับ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
โทรครับ
นอกจากโทรอ่ะมีอย่างอื่นไหมอ่ะ
มีครับ เอาโทรศัพท์ให้พ่อผมครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อใบเตยค่ะ
สูงเท่าไหร่ครับ
165ค่ะ
ขอเบอร์โทรส่วนตัวได้ไหมครับ
เบอร์โทรเลยเหรอ เป็นอินสตาแกรมได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ เบอร์โทรอย่างเดียวครับ
ต้องบอกหน้ากล้องตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเอาไปลงในไหนอ่ะ
ยูทูบครับ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นเบอร์โทร แต่ถ้าเป็นIG เฟซบุ๊กเนี้ยได้ค่ะ
ครับ
รักค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวลูกเราเป็นผู้หญิงนะ เราเป็นผู้หญิงนะลูก
รักเด็กค่ะ
เอ้าแม็กตายแล้วเขามองเป็นเด็ก
มาบ้านผมได้นะครับ มาบ้านผมได้นะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อคนสวย
อ๋อ ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อแม่กอ
ครับ สูงเท่าไหร่ครับ
178
ขอเบอร์ส่วนตัวได้ไหมครับ
ได้สิคะ ขอเบอร์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เบอร์ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ก่อน5 ชั่วโมงได้ไหมครับ ก่อนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ก่อน2 นาทีตรงได้ไหมครับ
2 นาทีเองเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าไม่เอา5 ชั่วโมงค่ะ
2 นาทีน้อยไป
งั้น5 ชั่วโมง
ได้เลย
ขอบคุณครับ
ครับอ๋อ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อไมค์ค่ะ
สูงเท่าไหร่ครับ
166ค่ะ
ขอเบอร์โทรส่วนตัวได้ไหมครับ
ขอไปทำอะไรอ่ะ
เอาไว้โทรครับ
ไว้โทร ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะผมเสียใจแล้ว
ไม่ได้ เดี๋ยวใครรู้ว่าเดี๋ยวโทร call center ยิ่งเยอะอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อครับ สวัสดีครับค่ะ
ก็สนุกกันมากนะคะ พอหอมปากหอมคอเนาะแล้วก็งานมอเตอร์โชว์ปีนี้ ใหญ่มากรถเยอะมากคนก็เยอะมากนะคะ และนี่ก็คือวันสุดท้ายของงานแล้วนะคะ ก็เนาะ ใครที่พลาดสิ้นปีก็น่าจะมีอีกหนหนึ่งนะคะอ่ะเด็กๆก็ได้วิ่งเล่นดูรถคันนั้นคันนี้ก่อนกลับบ้านนี่ก็คือความสนุกของสองหรั่งในวันนี้นะคะแต่ยังไม่จบนะบอกก่อน
บอกว่า ติดไหม ติดไหม
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
บิว
อะไรนะครับ
บิวแรงมาก
ขอด้วย
158ค่ะ
ส่วนสูง ขอเบอร์โทรส่วนตัวพี่นะครับ
โอ
โอ้
้
ย
ย หลังไมค์ได้ไหมลูก
เด็กมันร้าย
หลังไมค์ได้ไหมลูก
ได้ครับ
โอเค
อ๋อหลังไหม
น่ารัก
เด็กเนาะ
รายการอะไรคะ
Hey, do you wanna come with me? Later, guys. งั้นเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมเอาทัวร์ให้ไหม